ในที่สุดความลับที่ถูกเก็บงำมานานหลายปีของกองทัพอากาศไทยก็ได้ถูกเปิดเผยต่อสายตาประชาชนและชาวโลก เมื่อประเทศไทยสามารถพัฒนาเครื่องบินรบล้ำสมัยได้ด้วยฝีมือคนไทยทั้งลำ โดยไม่พึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ นี่ไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจของชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณแรงถึงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนว่า ไทยกำลังก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านอากาศยานทางการทหารอย่างแท้จริง โครงการพัฒนาเครื่องบินรบลำนี้เริ่มต้นขึ้นแบบลับๆภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาลและกองทัพอากาศ โดยมีชื่อรหัสว่า โครงการอินทรชิต ตามชื่อของนักรบผู้เก่งกล้าในมหากาพย์รามเกียรติ์ เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถทำภารกิจหลากหลาย ทั้งการรบกลางอากาศ การสอดแนม และการโจมตีภาคพื้นดินจุดเด่นที่สุดคือความสามารถในการบินแบบล่องหนต่อเรดาร์ และระบบอาวุธอัจฉริยะที่ติดตั้งภายในลำตัว วัสดุที่ใช้สร้างเครื่องบินลำนี้คือวัสดุผสมพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าวัสดุทั่วไปถึง 5 เท่า โดยเป็นผลงานวิจัยร่วมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำของไทยร่วมกับบริษัทเอกชนด้านวิศวกรรมอากาศยาน การออกแบบโครงสร้างภายนอกใช้หลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง ทำให้สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้ถึงระดับแมค 2.2 โดยยังสามารถเลี้ยวคมและหลบหลีกการตรวจจับจากระบบเรดาร์ของศัตรู ห้องนักบินของเครื่องบินรบลำนี้เป็นแบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบใช้จอแสดงผลแบบสัมผัสและระบบปัญญาประดิษฐ์ AI ที่ช่วยนักบินในการตัดสินใจทุกข้อมูลเชิงลึกทั้งจากเรดาร์ ภาพถ่ายจากโดรนและสัญญาณวิทยุจะถูกประมวลผลแบบเรียลไทม์และแสดงผลให้เห็นทันที AI ยังสามารถควบคุมระบบอาวุธได้อัตโนมัติหากนักบินหมดสติหรือสูญเสียการควบคุม ระบบเรดาร์ของเครื่องบินลำนี้ใช้เทคโนโลยี AESA Active Electronically Sky Array แบบเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินรบระดับโลกอย่าง F-35 และ Su-57 ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมายในระยะ 400 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังสามารถรบกวนเรดาร์ของข้าศึก และแฮกเข้าสู่ระบบควบคุมของศัตรูผ่านสงครามไซเบอร์ได้อีกด้วย อาวุธหลักของเครื่องบินรบลำนี้คือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ที่ผลิตในประเทศไทยโดยตรง โดยมีระยะยิงไกลถึง 120 กิโลเมตร และมีระบบนำวิถีด้วยอินฟราเรดและเรดาร์คู่ ช่วยให้เป้าหมายแทบไม่สามารถหลบหนีได้ มีระบบป้องกันตนเองจากขีปนาวุธศัตรู โดยใช้ระบบยิงแฟลร์อัตโนมัติ ระบบเลเซอร์ทำลายขีปนาวุธนำวิถี และยังสามารถรบกวนสัญญาณดาวเทียมของศัตรูได้อีกด้วย ด้านเครื่องยนต์เครื่องบินรบลำนี้ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นคู่ที่พัฒนาในประเทศไทยภายใต้การถ่ายทอดเทคโนโลยีจากโครงการจรวดไทยแลนด์ 5.0 ซึ่งเน้นความสามารถในการเร่งความเร็วสูงในเวลาสั้น ใช้เชื้อเพลิงประสิทธิภาพสูงที่ผลิตจากวัตถุดิบในประเทศ ทำให้ลดการนำเข้าจากต่างประเทศ และสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ถึง 40% เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบนำเข้า ที่นั่งนักบินยังถูกออกแบบด้วยความใส่ใจเรื่องสรีระและความปลอดภัย สามารถปลดตัวออกจากเครื่องได้ด้วยระบบ Ejector รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมร่มชูชีพและระบบส่งสัญญาณฉุกเฉินไปยังฐานทัพโดยอัตโนมัติ หากนักบินถูกยิงตกกลางป่าระบบกู้ชีพภายในเครื่องจะส่งตำแหน่งและภาพสดแบบเรียลไทม์ให้หน่วยช่วยเหลือเข้าถึงทันที ระบบควบคุมการบินใช้ fly by light ซึ่งเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่ส่งสัญญาณควบคุมผ่านไฟเบอร์ออปติก ทำให้มีความเร็วสูงและมีความปลอดภัยจากการแทรกแซงสัญญาณมากกว่า fly by wire ที่ใช้ในเครื่องบินทั่วไปนี่คือความก้าวหน้าครั้งสำคัญของไทยที่ยังไม่มีชาติอาเซียนใดทำได้ ศูนย์ควบคุมภารกิจบนพื้นดินของเครื่องบินรบลำนี้ก็มีความล้ำหน้าไม่แพ้กัน โดยสามารถควบคุมสั่งงานและประสานงานกับเครื่องบินรบลำอื่น โดรนหรือยานรบไร้คนขับได้แบบเครือข่ายสมองกล ทั้งหมดทำงานประสานกันภายใต้ระบบที่เรียกว่า กรงจักรกลไทย หรือไทย Combat Grid ที่พัฒนาโดยนักวิจัยไทยทั้งหมด เครื่องบินรบลำนี้ยังสามารถปฏิบัติภารกิจกลางคืนได้เต็มประสิทธิภาพ โดยมีระบบกล้องอินฟราเรดและกล้องกลางคืนแบบสีที่สามารถจับภาพความร้อนของข้าศึกในระยะไกลได้ชัดเจน พร้อมระบบส่งสัญญาณภาพกลับฐานทัพเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจได้อย่างแม่นยำแบบวินาทีต่อวินาที ไม่เพียงแต่ด้านรบเพียงอย่างเดียว เครื่องบินรบลำนี้ยังถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจช่วยเหลือฉุกเฉินและกู้ภัย สามารถติดตั้งระบบปล่อยแคปซูลเสบียงหรือยารักษาโรคจากอากาศได้ รวมถึงสามารถส่งสัญญาณแจ้งเตือนภัยธรรมชาติจากอากาศได้เช่นเดียวกับดาวเทียมพยากรณ์อากาศ การพัฒนาเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เพียงการยกระดับทางทหาร แต่ยังเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมการบินและอวกาศของประเทศไทยให้ก้าวไปอีกขั้น สร้างงานสร้างรายได้และยกระดับขีดความสามารถของบุคลากรด้านวิศวกรรมไทยหลายพันคน นี่คือการพิสูจน์ว่าไทยสามารถสร้างเทคโนโลยีที่โลกต้องจับตามองได้จริง การเปิดตัวเครื่องบินรบลำนี้ทำให้ประเทศต่างๆในอาเซียนเริ่มแสดงความสนใจและจับตาดูอย่างใกล้ชิด หลายชาติเริ่มตั้งคำถามว่าไทยจะยืนอยู่ตรงไหนในแผนที่พลังทางทหารของภูมิภาค ขณะที่บางประเทศเริ่มเจรจาเพื่อขอเข้าร่วมเป็นพันธมิตรด้านวิศวกรรมหรือขอซื้อเทคโนโลยีบางส่วน ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไทยจึงไม่เพียงแค่มีเครื่องบินรบล้ำสมัยแต่ไทย เป็นประเทศผู้ผลิตและสามารถส่งออกเทคโนโลยีได้เองในอนาคตการเผยโฉมเครื่องบินรบอินทรชิตจึงไม่ใช่แค่ข่าวระดับชาติ แต่เป็นข่าวระดับภูมิภาคและเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของกองทัพอากาศไทยอย่างแท้จริง และนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน วันที่ไทยไม่ต้องพึ่งใครแต่สามารถลุกขึ้นมาสร้างอนาคตด้วยมือของตนเอง นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่คือสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณนักสู้ของคนไทยในศตวรรษที่ 21